จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมพลังไทยต้านภัยยาเสพติด เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ เก้าสิบ พรรษา ที่บริเวณสนามหน้าเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานเปิดโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมพลังไทยต้านภัยยาเสพติด เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ เก้าสิบ พรรษาโดยมีผู้อำนวยการปปส.ภาค แปด ประธานคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน และสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นยุทธศาสตร์พระราชทาน รู้รักสามัคคี ให้พสกนิกรพึ่งพาความเข้มแข็งของตนเอง ในการร่วมกันขจัดภัยยาเสพติด บนพื้นฐานให้อภัยทางสังคม ให้ความรู้รักสามัคคี และการสร้างความสมานฉันท์ของคนในชุมชน ร่วมกันเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยแนวทางสันติวิธีซึ่งการสร้างพลังแห่งความดีดังกล่าวจะส่งผลให้สามารถพลิกฟื้นหมู่บ้านชุมชนที่อ่อนแอ ให้กลายเป็นหมู่บ้านชุมชนที่เข้มแข็ง ด้วยกระบวนการการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน การทุ่มเทแรงกายแรงใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และขยายพลังแห่งความดีต่อยอดพัฒนาไปสู่ด้านต่างๆ ทั้งการส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ฟื้นฟูวัฒนธรรม สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อนำหมู่บ้านชุมชนไปสู่สังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริง สนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อก่อตั้งเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดี โดยขอให้หมู่บ้านชุมชนนำเงินทุนดังกล่าวไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของแต่ละหมู่บ้านชุมชนเป็นอันดับแรก แล้วจึงจะนำไปแก้ไขปัญหาอื่นๆที่เป็นความเดือดร้อนของหมู่บ้านในลำดับถัดไป ขณะเดียวกันนายวัชระธรรมปัญญาสกุล พัฒนาการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่า ปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินรวม สี่ ร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง โดยการจัดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ เก้าสิบ พรรษา ในครั้งนี้นั้นมีกิจกรรมที่จัดขึ้นหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกับปล่อยขบวนเดินเทิดพระเกียรติ และเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด